สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พัทโฮโลกันนะครับ 6 ราศีความรักช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ทั้งคนมีคู่คนโสด สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแบบสากลและแบบลัคนากันเลยนะครับ ราศีแรก เปิดมาได้ไพ่ High Priestess หรือราชินีพระจันทร์นั่นเองนะครับ เป็นคนที่เกิดราศีมังกรสำหรับคนโสด ช่วงนี้อาจมีคนอายุมากกว่าเข้ามาจีบ แต่ดูลุคแล้วดูเหมือนไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่ดูเหมือนเจ้าชู้ ส่วนตัวคุณเองนั้นก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยไว้ใจ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเขาสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากคุยด้วย คนมีคู่ช่วงนี้ระวังคนรักจะมีเรื่องมาปรึกษา มาคอยให้ช่วยเหลือช่วยแก้ไขปัญหา ซึ่งตัวเหมือนว่าตัวคุณเองก็ต้องยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทั้งที่ตัวคุณเองก็มีเรื่องให้ต้องเครียด และมีเรื่องให้ต้องปวดหัวอยู่ไม่น้อย ราศีที่2เปิดมาได้ไพ่ The Chariot หรือไพ่นักรบนั่นเองครับ ได้แก่ราศีกุม คนโสดช่วงนี้คุยกับใครก็ต้องระมัดระวังหน่อย มีโอกาสเจอรักซ้อน ระวังจะกลายเป็นมือที่3ของใครโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับ คนมีคู่ช่วงนี้ต้องระมัดระวังคำพูดเอาไว้สักนิด ถนอมน้ำใจคำพูดและความรู้สึกกันให้มาก เพราะมีโอกาสทะเลาะกัน ต่างคนต่างใจร้อนอาจทำให้ความสัมพันธ์หรือความรักสั่นคลอนลงไปได้ ราศีที่3เปิดมาได้ไพ่6เหรียญ ได้แก่ราศีพฤษภนะครับ คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนใกล้ชิด คนใกล้ตัวอาจเป็นเพื่อนของเรา เพื่อนในปัจจุบันเพื่อนเก่า หรือคนในที่ทำงานก็เป็นได้นะครับ คนมีคู่ความรักดูเหมือนจะอิ่มตัว ไม่ค่อยหวานชื่นเหมือนแต่ก่อน อาจเพราะว่าต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ ลองหาเวลาไปเที่ยวด้วยกัน2ต่อ2บ้าง เพื่อกระชับความสัมพันธ์ต่างๆให้ดีขึ้น ราศีที่4เปิดมาได้ไพ่เดอะมูนครับ ได้แก่ราศีเมถุน คนโสด แม้จะมีคนเข้ามาจีบอยู่ แม้จะมีคนเข้ามาคุยกับคุณอยู่ไม่น้อย แต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังเจอคนไม่จริงใจ หรือที่เรียกว่าโสดไม่จริง เอาไว้ด้วยนะครับ เขาอาจจะมีใครอยู่แล้วด้วย ระวังจะกลายเป็นปัญหานะครับ คนมีคู่ทั้งเราและแฟน ช่วงนี้อาจรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเบื่อในความสัมพันธ์ จนบางครั้งก็ไม่ได้ให้เกียรติซึ่งกันและกันเท่าไหร่ ระวังจะกลายเป็นเรื่องให้ต้องหนักอกหนักใจกันได้นะครับ ราศีที่5เปิดไพ่มาได้ไพ่6ไม้เท้าครับ ได้แก่ราศีสิงห์ คนโสดช่วงนี้เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาจีบ มีคนมาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาคุยค่อนข้างเยอะ บางครั้งอาจเป็นคนที่มีฐานะหรือสายเปย์เข้ามาจีบอีกด้วย ถือว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างดีสำหรับคนโสดเลยทีเดียว คนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างราบเรียบ ไม่ค่อยหวือหวาหรือตื่นเต้นอะไรมากนัก อาจเป็นเพราะคบกันมานาน ความหวานชื่นก็เลยดูเหมือนจะลดลง ราศีที่6 เปิดไพ่มาเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะครับได้แก่ราศีกันย์ สำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักทางไกลคนต่างถิ่นหรือรักออนไลน์แม้จะดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากแต่ความสัมพันธ์นี้ก็ยังไปต่อได้ยาวๆครับขอแค่คุณใจถึงและใจใจกันไป คนมีคู่ความรักช่วงนี้ถือว่าลงตัวมากหวานชื่นแฮปปี้แบบสุดๆบางครั้งก็มากจนคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวของคุณนั้นรู้สึกเลี่ยนในความรักของคุณบางครั้งก็รู้สึกหมั่นไส้ปากคว่ำกันเลยทีเดียวครับ หากอยากดูดวงส่วนตัวหรือดูดวงแบบเจาะจงหรือราศีอื่นๆก็สามารถสอบถามคิวและค่าครูได้เลยนะครับข้อมูลจะให้ไว้ในช่วงท้ายคลิปนะครับ วันนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับ